นี่คือเกมที่เปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แต่ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมทุกวันนี้ยังมีคนกลับมาเล่นอยู่เสมอ Genshin Impact ไม่ได้รั้งผู้เล่นไว้ด้วย gameplay หรือระบบกาชา แต่ด้วยโลกที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นจริงๆ ลองหลับตานึกถึงวันแรกที่เราเดินเข้ามาในมอนสเตดเมืองเล็กๆที่เต็มไปด้วยสายลมและอิสรภาพที่โอบล้อมหัวใจของเรา เพลงที่แค่ได้ฟังแล้วเนี่ยชวนคิดถึงสุดๆ หรืออินาซึมะเมืองแห่งสายฟ้าที่เปลี่ยนไปด้วยกลิ่นอายและบรรยากาศแบบญี่ปุ่นที่ไม่ใช่แค่งานภาพสวยอย่างเดียวแต่มันเนี่ยยังถูกถ่ายทอดผ่านเสียงดนตรีที่ใช้เครื่องดนตรีญี่ปุ่นโบราณอีกได้อารมณ์สุดๆและสำหรับผมเนี่ยเมืองที่ชอบที่สุดก็คือฟอนเทนเมืองแห่งสายน้ำและความยุติธรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวัฒนธรรมฝรั่งเศสและอังกฤษทั้งธีมเมืองงานสถาปัตยกรรมศิลปะแฟชั่นไปจนถึงซาวด์แทร็กที่หรูหราและงดงามอีกมากมายทุกๆเมืองที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกมเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงแค่แผนที่ใหม่แต่มันคือการออกแบบที่เต็มไปด้วยรายละเอียดเล็กๆใครหลายคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปตั้งแต่เสียงเพลงที่ดังแผ่วเบาไปจนถึงบทพูดของ เอ็น พี ซี ที่ไม่มีใครจำได้แต่ทั้งหมดนั้นมันทำให้เมืองเหล่านี้เนี่ยรู้สึกเหมือนมีผู้คนอาศัยอยู่ในนั้นจริงๆและนี่แหละคือพลังของ World Design ที่ Hoyoverse ทำได้อย่างเหลือเชื่อโลกที่เราไม่ได้แค่เล่นผ่านแต่มันคือโลกที่เราสามารถอยู่กับมันและเสพไปทุกบรรยากาศได้จริงๆ